อิงวา คัมปราด มหาเศรษฐีสูงวัยที่สุดในโลก เมื่อเอ่ยชื่ออิงวา คัมปราด คนที่รู้จักเขาคงจะนึกถึง 1. ความชรา เพราะอิงวามีอายุ 89 ปี 2. ความร่ำรวย เพราะถึงแม้เจ้าตัวจะไม่ยอมรับ แต่นิตยสารฟอร์บส์จัดอันดับให้อิงวาเป็นมหาเศรษฐีอันดับ 11 ของโลก ประจำปีค.ศ. 2010 และ 3. ความมัธยัสถ์ อิงวา คัมปราดเกิดเมื่อวันที่ 30 มีนาคม ค.ศ. 1926 เขาเติบโตในฟาร์มที่ชื่อว่า เอ็มทารีด ใกล้หมู่บ้านออเกอุนารีด ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศสวีเดน อิงวามีอาการภาวะเรียนรู้บกพร่อง แต่เขากลับมีหัวการค้ากว่าเด็กวัยเดียวกันมาก เขาเริ่มทำธุรกิจครั้งแรก ด้วยการใช้โรงเก็บของในสวน เปิดเป็นร้านขายเมล็ดพันธุ์พืช เด็กชายใช้เวลาเพียงปีเดียว ก็สามารถเก็บเงินซื้อจักรยานของตัวเองได้ หลังจากนั้นเขาจึงเริ่มธุรกิจใหม่ ด้วยการซื้อไม้ขีดไฟแบบเหมายกลัง แล้วนำมาแยกขายเป็นหลักๆ ในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาด โดยใช้จักรยานคู่ใจเป็นพาหนะ เขาพบว่าแม้จะขายไม้ขีดในราคาถูก แต่หากขายจำนวนมากก็ได้กำไรดี เมื่ออิงวาอายุได้ 17 ปี พ่อได้ให้เงินขวัญถุงเป็นรางวัลในวันที่เขาเรียนจบชั้นมัธยมปลาย ซึ่งอิงวาได้ใช้เงินก้อนนี้ในการตั้งต้นธุรกิจ เขาตั้งชื่อร้านว่า อิเกีย โดยตัว I และตัว K มาจากชื่อและนามสกุลของเขาเอง ส่วนตัว E และตัว A มาจากชื่อฟาร์มและชื่อหมู่บ้านที่เขาเติบโตขึ้นมา ในระยะแรก อิเกียเป็นเหมือนร้านขายของทั่วไป คือขายสินค้าจิปาถะ ประเภทปากกา กระเป๋าสตางค์ กรอบรูป นาฬิกา เครื่องประดับ และถุงน่อง 2 ปีต่อมา อิงวาเริ่มลงโฆษณาธุรกิจของเขาในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น และพิมพ์แคตตาล็อกสินค้าของอิเกีย เพื่อให้ลูกค้าสามารถสั่งสินค้าทางจดหมายได้ ต่อมาในช่วงต้นทศวรรษ 1950 รัฐบาลสวีเดนได้ริเริ่มโครงการ Million Homes Project ซึ่งทำให้อิงวามองเห็นช่องทางในการขายสินค้าตกแต่งบ้าน เขาเริ่มสั่งซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้ามาขายในร้าน และผลก็เป็นไปอย่างที่คาดการไว้ นั่นคือเฟอร์นิเจอร์ของอิเกียขายดีเป็นเทน้ำเทท่า เมื่อถึงปีค.ศ. 1953 อิงวาได้เปิดโชว์รูมเฟอร์นิเจอร์แห่งแรกของโลกขึ้น ที่เมืองเอมเฮาส์ ทำให้ลูกค้าสามารถมองเห็นสินค้าที่จัดแสดงเป็นห้องจริงๆก่อนสั่งซื้อเป็นครั้งแรก และเช่นเดียวกับการขายสินค้าชนิดอื่น อิงวาพยายามทำราคาให้ต่ำกว่าคู่แข่ง อย่างไรก็ดี การทำสงครามราคาของอิเกียทำให้บริษัทอื่นพากันต่อต้าน พวกเขายื่นคำขาดไม่ให้ซัพพลายออเดอร์ขายสินค้าให้อิเกีย มิฉะนั้นจะไม่สั่งซื้อสินค้าจากซัพพลายเออร์เหล่านั้นอีก ทว่านักธุรกิจผู้สามารถย่อมเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสได้เสมอ เมื่อไม่สามารถหาซื้อสินค้าได้ อิงวาจึงแก้ปัญหาโดยการก่อตั้งแผนกดีไซน์เพื่อออกแบบและผลิตเฟอร์นิเจอร์ของอิเกียขึ้นโดยเฉพาะ โชคดีเป็นของอิเกียอีกครั้ง เมื่ออยู่มาวันหนึ่ง ในปีค.ศ. 1956 ขณะที่กิลลิส ลุนเกรน พนักงานฝึกหัดในแผนกเขียนแบบของอิเกียกำลังขนส่งโต๊ะให้ลูกค้า เขาพยายามดันโต๊ะตัวที่ว่าเข้าไปในรถ แต่ไม่ว่าจะขยับอย่างไร ขาโต๊ะที่ยื่นออกมาก็ทำให้วางไม่พอดีสักที เขาจึงได้สบถออกมาว่า ให้ตายเถอะ ขาโต๊ะออกมาแล้วเก็บไว้ข้างใต้ละกัน แทบไม่น่าเชื่อว่าเพียงคำพูดประโยคสั้นๆของกิลลิสได้จุดประกายให้อิเกียคิดค้นวิธีดีไซน์เฟอร์นิเจอร์ที่สามารถถอดประกอบได้ เพื่อว่าเมื่อแพ็คใส่กล่องแล้ว สินค้าจะอยู่ในลักษณะแบนราบ ง่ายต่อการขนส่ง และทำให้เสียหายน้อยลง ซึ่งความคิดสร้างสรรค์ในครั้งนี้ช่วยให้อิเกียลดต้นทุนการขนส่งได้มาก และสามารถแข่งขันกับคู่ค้ารายอื่นได้ อย่างไรก็ดี แม้อิเกียจะผลิตสินค้าคราวละมากๆ และตั้งราคาถูกแบบกระชากใจ แต่อิงวาไม่เคยละเลือนเรื่องคุณภาพแม้แต่น้อย เขาเคยกล่าวไว้ว่าสำหรับเฟอร์นิเจอร์ดีไซน์ การออกแบบโต๊ะราคา 1,000 ดอลลาร์ เป็นเรื่องง่ายๆ แต่การออกแบบโต๊ะที่สวยงาม และใช้งานได้ดีในราคา 50 ดอลลาร์ ต้องใช้ความทุ่มเทอย่างที่สุดเท่านั้น และด้วยแนวคิดเช่นนี้ คนที่มีรายได้น้อย จึงสามารถเป็นเจ้าของเฟอร์นิเจอร์ดีไซน์เรียบหรู สไตล์สแกนดิเนเวียได้ไม่ยาก และทำให้บริษัทอิเกียเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว เคยมีผู้บันทึกสถิติไว้ว่า ชาวยุโรป10%ใช้เตียงของอิเกีย ส่วนแคตตาล็อกของอิเกียที่มีการแปลมากกว่า 27 ภาษานั้น มีผู้อ่านเป็นจำนวนมหาศาล โดยเป็นรองแค่คัมภีร์ไบเบิลเท่านั้น นับตั้งแต่ปี 2008 จนถึงปัจจุบัน อิเกียกลายเป็นบริษัทผู้จัดจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์รายใหญ่ที่สุดในโลก มีสินค้า 12,000 ชิ้น วางขายใน 48 ประเทศ และมีพนักงาน 164,000 คน ในปีค.ศ. 1999 อิงวาได้จัดให้วันสิ้นปีเป็น Big Thank You Event โดยยกยอดขายทั้งหมดที่ทำได้ในวันนั้นให้เป็นโบนัสแก่พนักงาน จึงไม่น่าแปลกใจที่อิงวาจะเป็นที่รักของลูกน้องมาก อันที่จริงอิงวาให้ความสำคัญกับคนเสมอมา เขาเรียกพนักงานของอิเกียว่าผู้ร่วมงาน แทนคำว่าลูกจ้าง อิงวาก้าวลงจากตำแหน่งประธานบริษัทในปี 2013 โดยมีลูกชายคนที่3รับหน้าที่ต่อจากเขา ทั้งนี้ทิศทางการดำเนินงานของบริษัทยังคงยึดหลักความมัธยัสถ์ของอิงวา ดังที่เขาเคยกล่าวว่า สำหรับบริษัทของเรา เราไม่ต้องการรถหรูประจำตำแหน่ง ชื่อตำแหน่งที่ดูน่าเกรงขาม หรือชุดแบบฟอร์มพนักงานที่โก้หรู เพราะเรายึดถือความมุ่งมั่น และความแข็งแกร่งในการทำงาน
อย่าลืมกด Subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Amarinbooks